สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Yaomi ระดับ Nightmare ในเกม The Mimic Kabocha Place กันนะครับ ไปที่ gamemode เลยครับผม มาถึงด่าน Yaomi House แล้วนะครับ ไปที่โซนสีแดงเลย ในโหมดนี้คือห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้แค่ตัวเดียวเท่านั้น
Oh no!
เราโหลดฉากสักครู่ครับ ภารกิจให้คุณผู้ชมวางดอกไม้4อัน แล้วก็ไปเผาวิญญาณผีเสื้อทั้ง 20 อันเลยครับผม ตู้สามารถที่จะหลบได้นะครับ ผมใช้เป็นตะเกียงฮิคารีละกัน แสงสว่างกำลังดีเลยครับ มาครับโซนปะทะ ศัตรูจะเป็นตัวใหม่ครับ เป็นผีเจ้าสาว เคลื่อนที่ไวมากครับ แต่สามารถที่จะฟังสเต็ปการเดินของเธอได้ครับ คือเสียงนาฬิกาครับผม แล้วก็เสียงคอรัสครับ ถ้าศัตรูมาใกล้ๆ ไปเลยก็ได้ จุดเริ่มต้นไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> ถ้าพลาดก็เอาใหม่ละกัน ปึ๊บ2อันแล้วครับ ตอนนี้จะมี3อันครับผม ปึ๊บเคลียร์ ชั้น2ครับ เพราะว่าถ้าชั้นแรกต้องมาแล้วเสียงคอรัสเมื่อกี้ เคลียร์ครับตรงนี้4อันแรก เว้ย เวิร์อย่า โอ้ตัวจริงเสียงจริงครับผม น่ากลัวมาก ดีนะครับอยู่ตรงจุดเกิดพอดี รอมาหน่อย ไปซ้ายแล้วครับผม เดี๋ยวไปเก็บขวาก่อนนะครับ ฟึบ ในตู้ก็มีครับผมต้องอาศัยการสังเกตดีๆ สามารถไปเล่นจากด่าน normal ได้ครับ เป็นพื้นฐานที่ดีเลย แล้วก็ดอกกุหลาบอันแรกครับ อยู่ในตู้ครับผม ฟังเสียงนาฬิกาดีกว่า ไปเลยครับ จังหวะนี้เต็มตัว Let's go คิดว่าน่าจะอยู่ชั้น2ครับผม เก็บดอกกุหลาบก่อนเลยตรงนี้ ตอนนี้เป็นจุดเสี่ยงมากเลยครับ ทางซ้าย ต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ แอบใต้โต๊ะเลยครับตรงนี้ ตอนนี้กำลังจะไปชั้น2กันแล้วนะครับ กุหลาบได้มา2อันแล้ว ผมอาจจะตัดข้ามๆไปนะครับ ช่วง AFK ครับผม ลงมาแล้ว แล้วก็วนอีกแล้ว ตรงชอบวนนะ กะจังหวะยากครับ ถ้าจะไปด้านในนู้น ไม่มาแล้วมั้ง อุ้ย ว้าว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  โอเคไปต่อครับ สวนไปเลย เหมือนเป็นจังหวะที่กำลังนึกว่าจะไปทางไหนต่อเนาะ อันตรายเหมือนกันนะ เราให้ศัตรูไปขวาครับผม มาแล้ว ลงล่างวิ่งไปเลย ให้มาเก็บอันสุดท้ายนะครับ อันเมื่อกี้ เดี๋ยวศัตรูวิ่งสวนขึ้นมางานเข้าครับผม ไกลมาก เนี่ยครับ มันจะเป็นทางตรงอย่างเดียวเลย อันตรายมาก เดี๋ยวไปห้องขวาก่อนนะครับ มันมีจุดลับให้คุณผู้ชมเก็บไอเทมอยู่ เคลียร์ รึบ ตอนได้19อันนะครับ ตอนนี้ศัตรูไม่ค่อยมาครับผม14ครับ ตอนนี้เคลียร์ ตอนนี้กุหลาบครบแล้วครับผม มาเสียนาฬิกาดีกว่าครับตรงนี้ ไปเลย จังหวะเพลงที่หลอกหลอนนะครับ น่ากลัวมาก เคลียร์ นี่เพื่อความปลอดภัยนะครับ คิดว่าน่าจะด้านล่างครับผม มี3อันครับ อันนี้โซนสุดท้ายแล้วล่ะ แล้วก็ไปเก็บตรงที่ผมวิ่งผ่านเลยนะครับ สเต็ปนี้ผมแนะนำต้องอาศัยความกล้านิดนึงครับ ถ้า จะใช้สเต็ป rush นะครับ คือวิ่งยาวยันไปตรงทางออกเลย
โอเค
โอเคครับ ครบครับผม ตอนนี้ก็เสียงเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ ขอฟังเสียงเท้านิดนึงแล้วกัน ไปเลยก็ได้นะ เอา ก็เห็นเป็นเงาเงาอยู่ เข้าเร็ว ช่วยด้วย โอ้ย ผมเห็นจากระยะใกล้เลยนะเมื่อกี้ น่าจะวิ่งสวนไม่ได้นะ สเต็ปเสี่ยงแล้วนะครับตรงนี้ แต่ถ้า คุณผู้ชมกล้าอีกนิดนึงนะไปหลบตรงกลางอ่ะเปอร์เซ็นต์รอดสูงกว่านี้ แต่ผมแนะนำว่าสเต็ปนี้ดีกว่าเราวิ่งสวนไปเลยครับ วิ่งเต็ม max เลยครับผม เดี๋ยวไปมากครับเดี๋ยวโดนดึง เฮระยะนี้ได้ มาแล้ว ไปเลย เร็วเข้า ปุ๊บโอเครอด ชิดชิดยาวๆชิด มันก็วนกลับนะเนี่ย จะชาร์จพลังงานไปด้วย ครบครับผมด่วน ไปเลยครับ เช็คกุหลาบก่อนครบไหม ครบครับผม วิ่งอ้อมไปนิดนึงครับผม ถือว่าได้ใช้ stealth เต็มที่เลยครับด่านนี้ คือจะมาวิ่งจูคือยากมากเลยครับเพราะศัตรูเคลื่อนที่เร็วจริงๆครับผม ปึ๊บ มาครับประตูเซเว่น ผมลองอะไรดูบางอย่างนะ อ๋อไม่ได้นะครับ <laughs> นึกว่าจะคานเข้าไปได้ครับผม ต้องวางให้ครบนะครับ โอเค ออกจากที่นี่กัน เรียบร้อยครับ เท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญและตะเกียงไปใช้กันเลยครับผม ไปดูตะเกียงที่ได้กันมาเลยนะครับ ในด่านนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นผ่านจะได้รับถึง2ตะเกียงเลยทีเดียว เริ่มจากตะเกียงแรกนะครับ อันนี้เป็นตะเกียงโคมไฟ น่าจะเป็นตัวละครในด่าน normal นะครับ แสงสว่างก็กำลังดีเลยครับ ออกแนวสีเหลืองๆส้มๆ ส่วนอีกตะเกียงหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครจากด่านนี้ แสงสว่างโดยรอบเป็นสีขาวครับ แล้วก็ส่องไปด้านหน้าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย ไว้เราดูกันต่อในด่านต่อๆไปของ map The Mimic Kabocha Place ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ